ก็องเต้กับรถมินิคันเดิม ร็อบเบนปั่นจักรยานกลับบ้าน เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมทุกครั้งที่ได้ยินข่าวหรือเห็นภาพนักเตะเหล่านี้ มันถึงได้ดีต่อใจแฟนบอลและคนลูกหนังนัก มองผิวเผินแล้วตอบแบบเร็วๆ การติดดินเข้าถึงง่ายและใช้ชีวิตสมถะ ถือเป็นเรื่องน่าชื่นชมยกย่อง เพราะในความจริงนักฟุตบอลระดับโลกจะเปย์ตัวเองหรือใช้เงินเป็นใบไม้ พวกเขาก็ย่อมทำได้ หากแต่งานเขียนชิ้น How to Tell If Somebody is Genuinely Down to Earth ของ Brandon Bell อธิบายเรื่องราวทำนองนี้ ในมุมสังคมและมนุษยวิทยาไว้อย่างลึกซึ้งและน่าสนใจกว่านั้นครับ แม้ประเด็นที่แบรนดอนเขียนไว้จะไม่ได้กล่าวถึงวงการฟุตบอลโดยตรง แต่เนื้อหาของเขาสามารถนำมาปรับใช้กับภาพลักษณ์ติดดินของบรรดานักเตะได้อย่างกลมกล่อม แบรนดอนเริ่มต้นอธิบายว่าคนติดดินมักเป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูดความสนใจ ขณะเดียวกันพวกเขากำลังมอบบทเรียนให้ผู้คนรอบข้างไปในตัวด้วย หากมองไปยังรูทีนในชีวิตประจำวันของกลุ่มคนเหล่านี้ โดยตัดภาพลักษณ์นักฟุตบอลอาชีพออกไป พวกเขาก็คนธรรมดาที่กำลังใช้ชีวิตครับ ตื่นเช้าอาบน้ำแต่งตัวไปทำงาน ตกเย็นก็เดินทางกลับบ้านตามปกติ ในกรณีของกองเต้และร็อบเบนทั้งสองคนต่างก็ตั้งใจทำงานเต็มที่และสุดความสามารถในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง เพียงแต่งานที่พวกเขาทำนั้นเป็นการลงไปเล่นฟุตบอล และทุกย่างก้าวมักถูกห้อมล้อมด้วยแสงสปอตไลท์ อย่างสัปดาห์ก่อนเอ็นโกโลกองเต้ขับรถมินิคันเดิมออกจากสนาม ทั้งที่ก่อนหน้านั้นไม่นานเขาเพิ่งถูกพูดถึงไปทั่วโลก ในฐานะ Man of the Match เกมเอาชนะเรอัลมาดริด ฝั่งอาเยนร็อบเบนแม้จะไล่เก็บความสำเร็จบนเส้นทางลูกหนังมาไม่ต่ำกว่า สามสิบ trophy และเพิ่งจะจัดสองแอสซิสต์ให้เพื่อนร่วมทีมไปหยกๆทว่าตัวเขาเลือกปั่นจักรยานกลับบ้านแบบโคตรชิล สิ่งที่ทั้งสองคนมีร่วมกันคือพวกเขาไม่ได้เที่ยวป่าวประกาศว่าผมเป็นคนติดดินใช้ชีวิตเรียบง่ายนะ หากแต่นั่นคือตัวตนจริงๆ ที่พวกเขาแสดงออกมาอย่างเป็นธรรมชาติต่างหาก เมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นโดยไม่ผ่านการเฟกไม่ต้องพยายามหรือแต่งเติม มันเลยทัชเข้ากับความรู้สึกผู้คนอย่างง่ายดาย นี่แหละคือเสน่ห์ที่เปรียบเสมือนแม่เหล็กดึงดูดความสนใจตามที่แบรนดอนบอกครับ อีกอย่างท่ามกลางกระแสโลกที่นับวันจะเต็มไปด้วยความหรูหราและวัตถุนิยม การปรากฏตัวขึ้นของคนกลุ่มน้อยเหล่านี้ ให้ความรู้สึกเหมือนว่าพวกเขากำลังมอบบทเรียนบางอย่างแก่ผู้คนรอบข้างไปในตัว กล่าวคือนอกจากยกย่องชื่นชมกองเต้และร็อบเบนแล้ว เราพอจะหันกลับมามองตัวเองพร้อมกับตั้งคำถาม ว่าจะเป็นไปได้หรือดีกว่าไหม หากได้ลองใช้ชีวิตเรียบง่ายและสมถะดูบ้าง แบรนดอนเบลทิ้งท้ายถึง Down to Earth หรือความติดดิน ไว้ว่าเรื่องนี้ไม่มีผิดถูกนะครับ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับมุมมองและการตัดสินของแต่ละบุคคล เพียงแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเหตุผลที่นักเขียนคนนี้ให้ไว้ มันพอจะอธิบายได้ว่าทำไมนักเตะติดดิน ถึงได้ดีต่อใจแฟนบอลและคนลูกหนังอย่างเราๆนัก